ฉันชิมีชิมี message ว่ารักคิดถึงกะทำฉันอึ้งชิมีชิมีพอชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิไปดิแต่
โชว์นี้ถือเป็นโชว์ทำลายข้าวของ <laughs> เล่นเหยียบซะมอนิเตอร์กระเด็นเลยแซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บมากแซ่บเวอร์
ผู้ใหญ่บอกว่านี่เป็นวิธีการสอนอย่างหนึ่งที่ทำให้เด็กๆดูว่าไอ้ที่ว่าเต็มร้อยเนี่ยเขาทำยังไง
นี่ดูเอาไว้ ไม่มีกักไม่มีกัก ยังไม่เต็มจริงแล้วยังไม่เต็ม หมายถึงจะอะไรจะบอกหมายถึงตรงนี้ไม่เต็ม
ข้างล่างมาเต็มหมด
โอเค เสียบไหมเสียบไหมอ๋อต้องเสียบอันนี้ต้องเสียบ test ก่อน ข้างในพร้อมไหม โอ้ยนี่ครูเขาจัดเต็มมาเป็นเดือนเลยนะเนี่ย คิดแล้วคิดอีกเนี่ย
ทำดีไหม
<laughs> คิดว่าทำแล้วเนี่ย วิชาความรู้ที่ให้ไปเนี่ยเด็กมันจะคิดยังไง
ถ้าเป็นเดือนแล้วได้แค่นี้นะ
<laughs>
เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธี ที่ให้ความสำคัญ จนฉันบางทีก็ยังเผลอทุกทีที่เธอ มา พอ เผลอว่าเธอสนใจ ที่เราได้เจอ เผลอไปตอน
โอ๊ย เมื่อยอ่ะ
และเกือบหลงรักเธอที่ไม่รู้ทัน
ยิ้มแล้ว
ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร
อ้าวอ้าว
อย่าทำอย่างนี้ กับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง เพลงนี้สมบูรณ์แบบไม่ได้นะครับถ้าไม่มีผู้แต่งขึ้นมาร้องด้วย อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้าย เธอให้ เธอให้ แต่มันก็ไม่จริง
วิววิววิว
ครับ มันไม่ได้ยินเลย
Tao เก็บขาไม้ก่อน Tao
โอ้โหนี่เตรียมกันละ ไอ้นี่คือเตรียมมา
ใช่ครูบอกว่าไม่ได้ยินเสียงดนตรีนะคะ ตรงนั้นน่ะ ตรงที่โชว์ไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลย ขอดนตรีดังขึ้นนะคะ
ลำโพงก็แตก
ใครนี่ ใช่ ดนตรีไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ
ไม่ความจริงเนี่ยเอา
ครู
backing track มาเปิดตรงนี้เนาะ
เอ้ย เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
อับดุล
พร้อมไหมพร้อมไหม
เงียบเงียบหน่อยได้ไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม อ้าวไป ชบพบกับโชว์ต่อไปนี้ ขอดนตรีดัง ๆ นะคะ ครูไม่ได้ยิน
โอ้ยแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วลำโพงแตก
โอ้ยเบาเบากว่านี้นิด
เช้าแล้วยัง เงียบเงียบ ยังไม่อยากตื่นขึ้นพบ ใคร เพราะว่าใจ ดี สักวัน ทุกวันที่ดี
โอ้ยสิว
และหา
มี ทั้งสิวทั้งตีนกา
ฉันเป็นคนที่เธอได้ เป็นอะไรที่ประทับใจ ซ้ำๆนั่นแหละและ ไว้ไม่ให้มันผ่านไป อยากกลับมา นั้นเพราะ นั้นเธอเรื่อยไป ฟังไปวัน ฟี มันเป็น ใครนี่ ถอดออกได้ไหมมันน่าเกลียด ใครนี่ อ๋อ
โอ้ย เหมือนไหมพี่แฟ เหมือนที่สุดต้องสิวนี่แหละ เอาล่ะ โอ้โห เพลงต่อไปเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลย เป็นปรากฏการณ์ใหม่ประจำวงการของเรา ซึ่งพวกหนูจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเช่นเดียวกันพร้อมไหมข้างใน ยังค่ะ prop เยอะ prop เยอะ คือจริงๆแล้วว่าการแสดงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ prop มาจัดเต็ม เอา prop เข้าขย่ม
นี่มีเปิดอะไรก็ backing track ไม่งั้นเสียงไม่ได้ยิน
มาเปิดตรง นี้ดีกว่า
เปิดแค่ backing track
โอ้ครูก้องยังไม่มีนี่เลยฟูฟูฟูเนี่ย
<laughs>
เราลองเปิดจากอันนี้ดีกว่าครูจะได้ยิน โอ้ยร้อน ยังไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเพลงมันค้างอยู่อันนี้ออกแล้วอันนี้ออกแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เด็ดกว่า
พร้อมไหม ข้างในพร้อมไหม พร้อมนะ Tao พร้อมไหม เอาละงั้นเราไปพบกับตัวนี้กันได้เลยขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย เอาสำเนียงใต้ สำเนียงใต้ ขอสำเนียงสำเนียง พอพอพอ พอพอเขาตัดมาแค่นี้ พอแล้วลูก เหมือนนะตั้งใจก๊อปปี้สำเนียงมาเลยนะยึดกับหนักแข็งเปิดเถอะไรเห็นไหม อ้าวโชว์ต่อไปพร้อมหรือยัง
เจมมานี่เจม เจมมานั่งนี่
พร้อมยัง งั้นเราไปขอเสียงดังๆ
Everybody let's rock. Everybody in the whole cell rock. We're dancing to the jailhouse rock.
ใช่เลยใช่เลย
Got enough planet and a saxophone. Lead the jury blowing on the slide trombone. Down above a million on the bathroom down. The whole reputation got a purr purr down, let's rock. Everybody let's rock. Everybody in the whole cell rock. We're dancing to the jailhouse rock. Number 47 says number 3. I couldn't tell, but I ever did see. Sure be the one with your company. Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody, let's rock.
Everybody in the hotel rock. I'm dancing to the jailhouse rock, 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 rock.
มีงงว่าทำไมเหมือน
Times I was sitting on the block was gone.
ว้าว
ครูเต้นไม่เหมือนผมเลยอ่ะ ครูเต้นตกจังหวะรู้เปล่า
โอ๊ย ฉันก็เหนื่อย
มือสั่นไม่ใช่เรื่องมือสั่น
ข้างในพร้อมไหม
โทษลูกขอโทษลูกขอโทษ